I'm on the next level, yeah. I know you heard about it. You know I'm 'bout it, 'bout it. And don't you ever doubt it. I'm incomparable.
สวัสดีค่ะทุกคนหมิวค่ะ วันนี้นะคะหมิวก็จะมาทำคลิปเปิดกรุกระเป๋าผ้าและกระเป๋าเป้ของหมิวกันค่ะทุกคน คือมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดแบบเปิดกรุอะไรแบบนี้หรอกนะคะทุกคนหรือเปล่าหมิวก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยจะเรียกว่าเยอะหรือเปล่า แต่สำหรับหมิวก็เยอะนะ <laughs> ก็สาเหตุที่หมิวจะต้องมาเปิดกรุกระเป๋าผ้าอะไรแบบนี้เนี่ย คือคนส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดกรุแบบกระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าพาดไหล่อะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าหมิวเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าพาดไหล่อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าหมิวของเยอะค่ะทุกคน แล้วหมิวอะชอบเข้าฟิตเนส เวลาออกไปข้างนอกเนี้ยหมิวก็อยากจะแบบไปคาเฟ่ทีเดียวแล้วก็ไปเข้าฟิตเนสทีเดียวนะคะ ก็เลยแบบพกกระเป๋าใหญ่ไปดีกว่า เพราะมันก็จะได้สะดวกกว่าด้วยเนาะแบบไปทีเดียวได้2ต่ออะไรเงี้ย ดังนั้นกระเป๋าแต่ละใบของหมิวก็คือจะเล็กไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะมันต้องแบกของเยอะมากเลยเนาะ ดังนั้นส่วนใหญ่กระเป๋าที่หมิวใช้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าผ้าเป็นกระเป๋าเป้อะไรแบบนี้นะคะทุกคนอ่ะคืออย่างไปฟิตเนสเข้าฟิตเนสเนี้ยใช้กระเป๋าแบบฟิตเนสออกไปข้างนอกมันก็ยังไม่เท่ใช่ไหมคะทุกคน เวลาไปฟิตเนสเนี่ยหมิวก็เลยจะใช้กระเป๋าที่แบบดูดีขึ้นมาหน่อยอะไรแบบนี้ อาจจะไม่ได้แบบดูสปอร์ตจ๋าอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนก็กระเป๋าในวันนี้ที่เราจะเอามาให้ทุกคนดูจะมีกี่ใบเป็นอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ใบแรกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าคาดหลังนะคะทุกคน มันก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะ ซึ่งหมิวก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าทรงอะไร แต่ว่าคุณจับเยอะเนาะ <laughs> แล้วเวลาที่เราจะใช้นะคะหมิวก็จะต้องดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็เปิดปากถุง เวลาใส่ของเนี้ยมันก็แบบยัดเสื้อผ้าอะไรแบบนี้เยอะมากๆเลยนะคะ คือหมิวพูดได้เลยว่าใบนี้อาจจะดูเล็กนะคะ แต่ว่าเขายัดได้นะคะ พวกเสื้อฟิตเนสกางเกงฟิตเนสน้ำอะไรต่างๆ คือแบบยัดเข้าไปในนี้ได้หมดเลยนะคะ คือหมิวลองมาแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ด้านหน้านะคะ เวลาใส่หมิวก็อาจจะใส่เป็นแบบอะไรที่ต้องรีบหยิบนะคะ ทุกคน เวลาปิดนะคะ ก็รูดอย่างนี้เนาะ แล้วก็สะพายหลังเท่ๆแบบนี้ค่ะทุกคน คือแบบ หล่อมาก <laughs> เวลาจะสะพายไปไหนก็แบบพาดไหล่อย่างเงี้ยค่ะทุกคนอ่ะแล้วถ้าปล่อยก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ข้างหลังเราอย่างนี้นะคะ คือมันแบบเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่หมิวชอบมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบสะพายนานๆแล้วมันปวดไหล่อะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถสะพายข้างแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ทุกคน ด้านหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบหล่ออยู่ดีเท่อยู่ดีนะคะ ทุกคนกระเป๋าใบนี้นะคะหมิวก็ซื้อมาจากช่องทาง IG นะคะ ก็คือร้านนี้เลยค่ะทุกคน คือร้านนี้ขายกระเป๋าถูกมากๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ดีมากเหมือนกันค่ะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ
There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to
มาที่ร้านต่อไปนะคะทุกคน ร้านต่อไปนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่กระเป๋าผ้าหรือว่ากระเป๋าเป้โดยตรงนะคะ แต่หมิวรู้สึกว่ามันก็คล้ายอยู่นะ เพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมากอะอย่างอันเนี้ยเนี่ยทุกคนคือมันใส่ของได้เยอะมากๆจริงๆนะใบนี้แล้วคือใส่เสื้อผงเสื้อผ้าฟิตเนสเนี้ยโหคือแบบสบายอะทุกคนสามารถใส่ได้เลยจริงๆ แล้วก็ดูแบบเหมือนแบกของเล็กๆน้อยๆอะดูแบบไม่ได้เยอะมากอะค่ะทุกคน แล้วก็สะพายไว้แบบด้านข้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วประเด็นเลยที่หมิวชอบมากๆนะคะทุกคนคือหมิวอะเป็นแบบเจ้าแม่ของเยอะนะคะทุกคน เวลาที่แบบใส่ของเนี้ยคือเขาอะก็จะมีแบบหลายๆช่องอย่างนี้ใช่ไหมคือมีทุกมุมนะคะหมิวพูดเลยคือแบบมีรอบกระเป๋าเลยค่ะแล้วก็สามารถหาอะไรยัดใส่เข้าไปได้นะคะทุกคนก็หยิบง่ายด้วยเนาะแล้วก็ที่ปิดเขาก็จะเป็นแบบแป๊กๆอย่างนี้นะคะซึ่งใบนี้นะคะทุกคนหมิวเคยเห็นในเน็ตแต่ว่าตอนที่หมิวไปซื้อจริงๆมาเนี่ยหมิวไปซื้อจากที่สยามมานะคะทุกคนหมิวก็ไม่ค่อยแน่ใจทางช่องทางอินเทอร์เน็ตนะคะว่าแบบเขามีร้านไหนบ้างนะคะแต่ว่าเท่าที่จำได้เนี่ยร้านที่แล้วที่หมิวแปะเอาไว้อะก็มีนะคะใบนี้เลยคือหมิวเคยเห็นเขาลงอยู่นะคะก็สามารถไปติดตามกันได้เนาะไปแบบนี้นะคะทุกคนก็ทักไปถามเขาได้นะว่าแบบมีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะทุกคนหมิวก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะแต่ว่าถ้าเราไปเจอร้านไหนมันเนี่ยเดี๋ยวหมิวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้แล้วกันนะคะ ใบต่อมานะคะก็คือจะเป็นกระเป๋าเป้ที่หมิวเพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคนเอางี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะให้ดูไปพร้อมกับทุกคนด้วยเลยแล้วกันเนาะก็คือของแบรนด์นี้เลยนะคะทุกคน gastonluga นะคะก็คือแบรนด์นี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์กระเป๋าที่ส่งตรงจากประเทศสวีเดนเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวหมิวก็จะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในเนี่ยจะเป็นกระเป๋าแบบไหนเนาะซึ่งแอบบอกนิดนึงว่าแบบเรามี2ใบเลยนะคะเดี๋ยวมาแกะใบแรกก่อนละกันเนาะ แทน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  เดี๋ยวผิดด้านหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยผิดด้านเอามา แทนแทนแทนเอามีถุงอยู่ลืม <laughs> นี่นะคะทุกคนข้างในของเขาก็จะแบบน่ารักมากทุกคนแบบเปิดมาแล้วเท่มากอะแล้วกระเป๋าของเรานะคะก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะทุกคนส่วนข้างในนี้นะคะก็จะมี contact ของเขาแล้วก็เว็บของเขานะคะเดี๋ยวหมิวจะแปะชื่อ IG ไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวลิงก์นะคะหมิวก็จะแปะ contact ของเขาไว้เนี่ยให้ใต้คลิปนะคะก็สำหรับใครที่สนใจจะไปสั่งตามนะคะก็สามารถกดลิงก์ทางใต้คลิปหมิวได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวหมิวจะมาแกะให้ทุกคนดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกดนะเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวหมิวจะมาบอกโปรโมชั่นดีแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะคะโอ้โหแล้วกล่องเขาแบบดีมากเลยอะรู้สึกปลาบปลื้มอะขออวยกล่องนิดนึงโอเคมาถึงตัวพระเอกของเราแล้วนะคะก็คือนี่เล ย ก็คือน้องนะคะก็จะอยู่ในถุงผ้าแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งแบบเป็นผ้าที่นุ่มนิ่มมากเลย มาเปิดให้ทุกคนดูเลยดีกว่าทึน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 เฮ้ย คนดูดิ ไปก่อน อย่ามาปิดบังความน่ารัก เนี่ยทุกคนคือมันน่ารักมากอ่ะงั้นเดี๋ยวหมิวจะมาแกะให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ มีช่องไหนบ้างจะบอกทุกซอกทุกมุมเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยนะคะหมิวก็จะพาทุกคนมาดูด้านนอกของกระเป๋าใบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ ทุกคนเขาก็จะมีดีไซน์แบบมีเข็มขัดแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระเป๋าหน้าเนาะแล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีที่ใส่ของนะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างนี้ก็มีเช่นกันนะคะ อย่างนี้นะคะ ทุกคนส่วนตรงหูนะคะเขาก็จะมีที่ให้เก็บสายกระเป๋านะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีสายเป้แบบนี้ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะ เอาไว้แบบแอบเก็บเงินแอบเก็บเหรียญอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเวลาต้องการหยิบของง่ายๆนะคะ ทุกคนซึ่งหมิวชอบตรงนี้มากเลยเพราะว่ามันแบบสะดวกสบายมาก แล้วสมมติเวลาที่เรารีบจ่ายของอะเราก็แค่หยิบกระเป๋าตังค์ในนี้ค่ะ ทุกคนแล้วก็หยิบออกมา ไม่ต้องมาแบบค่อยๆแกะอะไรแบบนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ช่องข้างหน้าเลยนะคะ ทุกคนคือเห็นน้องเป็นเข็มขัดแบบนี้นะคะ แต่จริงๆเขาไม่ได้แบบแกะยากนะคือเขาก็จะมีแปลกๆข้างใต้อยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งแบบทำให้กระเป๋าเขาเนี่ยทั้งเท่ทั้งแกะง่ายเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะพอเปิดตรงนี้ขึ้นมานะคะเขาก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รูดข้างในของเขาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งหมิวแบบชอบมากๆเพราะมันดูแบบดูแพงเป็นแบบกระเป๋าเป้ที่ดูรวยนะคะก็จะมีช่องนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวหมิวปิดไปก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูต่อกันที่ข้างในเลยเนาะนี่นะคะทุกคนดูข้างในของเขาดิอย่างด้านในตรงนี้ใช่ปะหมิวชอบสีมากเลยอะที่มันเป็นสีแบบนี้คือมันแบบทำให้กระเป๋าของเราดูแพงขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องใส่ของอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่พวกแบบ iPad ได้นะคะอย่างหมิวนะหมิวมี iPad นะคะ อย่างนี้เนาะอย่างของหมิวจะเป็น iPad Air 3 นะคะ เนี่ยได้พอดีเลยอะคือหมิวพูดเลยว่าใส่ iPad Pro ก็ได้คือมันใหญ่พอที่จะใส่น้องลงไปนะคะมาดูต่อด้วยฝั่งนี้ละกัน อย่างด้านฝั่งนี้นะคะเขาก็จะมีแบบเนี่ยที่แอบใส่ของอีกแล้วนะคะ ทุกคนหมิวชอบมากกระเป๋าที่แบบมีที่แอบใส่ของเยอะๆและหมิวพูดเลยนะคะ ว่ากระเป๋าใบนี้คือวัสดุเขาแบบดีเลิศมากๆนะคะ ทุกคนก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปตามกันได้ที่ gastonluga.com นะคะ เดี๋ยวหมิวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็สามารถไปกดลิงก์แล้วก็ซื้อตามกันได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สำหรับใครที่สงสัยนะคะ ว่ารุ่นนี้ชื่ออะไรหมิวก็จะแปะชื่อรุ่นเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปตามกันได้นะคะ แล้วหมิวก็พูดได้เลยนะคะ ว่าในเว็บของเขาเนี่ยมีกระเป๋าสวยๆเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถไปตามกันได้นะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มาจากช่องเรานะคะ ช่อง Memew นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดไปเลย 15% นะคะ ก็สามารถใช้โค้ดนี้เพื่อรับส่วนลดได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับโค้ดนี้นะคะ ก็จะไม่มีวันหมดอายุนะคะ ก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางร้านของเขาเนี่ยก็ได้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ทุกคนก็คือซื้อกระเป๋าเป้นะคะ จะได้รับฟรีกระเป๋าผ้าแถมได้รับส่วนลดอีก 50% ด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปตามได้นะคะสำหรับส่วนลดนี้นะคะ ที่หมิวได้พูดมาเนี่ยก็จะมีถึงวันที่ 20 สิงหานะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
โอเคค่ะสำหรับใบเมื่อกี้นะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนจริงๆเรามีอีกใบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมิวก็จะมาแกะให้ทุกคนดูเลยก็แล้วกันเนาะใบต่อมานะคะ ก็จะเป็นใบนี้เลยค่ะ เป็นของ gastonluga เหมือนกันนะคะแทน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  นี่ทุกคนใบนี้ก็คือจะแบบออกแนวเด็กอินเตอร์หน่อยๆนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมิวก็จะมาแกะให้ทุกคนดูเลยแล้วกันว่าข้างในของน้องรอบๆของน้องเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับด้านนี้นะคะ ก็สามารถแกะออกมาอย่างนี้ได้เลยเนาะแบบแกะง่ายแล้วก็เท่เรียบหรูมากๆเลยนะคะ ทุกคนพอเปิดมานะคะ ข้างในของเขาเนี่ยก็จะมีหูรูดให้ด้วยเนาะเผื่อใครที่แบบรูดแล้วก็ค่อยปิดนะคะ ทุกคนด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนอันที่แล้วเลยนะคะ ทุกคนซึ่งแบบเลิศอีกแล้วอ่ะแล้วข้างในก็จะเป็นชื่อแบรนด์นะคะ ส่วนด้านในนี้นะคะ ก็จะมีที่ใส่ของนะคะหมิวก็จะลองใส่ iPad เข้าไปเนาะก็คือพูดเลยว่า iPad Pro ก็ยังพอนะคะ ทุกคนคือตอนนี้ iPad หมิวแบบจมลงไปแล้วนะ คือยังไงก็ใส่ได้แน่นอนนะคะ คือช่องกระเป๋าเขาแบบใหญ่มากจริงๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะ ก็ยังมี2ช่องเล็กๆเอาไว้แบบใส่เศษตังใส่บัตรอะไรแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนแต่ในนี้ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าข้างในมีช่องอีกเนาะแถมด้านในกระเป๋าของเขาเนี่ยก็สามารถรูดได้ด้วยนะคะหมิวก็ลองรูดให้ดูเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ปิดอย่างนี้นะคะ ปกติเหมือนตอนแรกเลยเนาะแล้วก็มาที่ detail ด้านหลังบ้างนะคะ ก็จะมีช่องข้างหลังแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนซึ่งแบบมันดีมากๆเวลาที่เราอะต้องการรีบใส่อะไรใส่บัตร BTS หรือว่าใส่เงินอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากรู้นะคะ ว่ารุ่นนี้รุ่นเดียวกับหมิวเนี่ยชื่อรุ่นอะไรนะคะ ก็จะชื่อรุ่นนี้เลยนะคะ ทุกคนหมิวก็จะแปะชื่อไว้ให้ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ไปตามๆนะคะ ก็อย่าลืมใส่โค้ดดีนะคะ ทุกคน Memew 15นะคะ
언제쯤이면 내 맘을 알까? 밤새워 고민해도.
มาต่อด้วยกระเป๋าใบต่อไปเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นใบนี้เลยค่ะ เป้ใบนี้นะคะ ก็คือแม่ของหมิวซื้อมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของมาร์คจาคอบนะคะ ซึ่งใบนี้ก็มีความแบบผู้หญิงนิดนึงนะคะ แต่ก็จะไม่ได้แบ๊วจ๋าอะไรแบบนั้นนะ โดย detail ของเขานะคะ ก็จะมีด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ทุกคนมีกระเป๋าด้านหน้าอย่างนี้เนาะข้างในของเขาก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าด้านข้างสองฝั่งเลยนะคะ แต่ว่าด้านหลังจะไม่มีช่องนะคะ ทุกคนซึ่งแบบเสียดายมาก คือหมิวก็เพิ่งมาเจอแบบใบนั้นใบแรกนะคะ ทุกคนซึ่งแบบว้าวมาก คือแบบอยากได้กระเป๋าแบบนี้มานานแล้วเนาะอ่ะต่อมานะคะ เปิดมานะคะกระเป๋าเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะซึ่งเขาก็ไม่ได้มีช่องตรงนี้ให้นะคะ ก็แอบเสียดายนิดนึงคือเขาก็จะใส่ของแบบใส่ไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใบต่อมานะคะก็จะเป็นถุงผ้านะคะทุกคนซึ่งเป็นถุงผ้าที่แบบหมิวจะเอาไว้นิดนึงนี่เลยค่ะทุกคนแต่ว่าจริงๆอ่ะหมิวได้มาจากของขวัญวันจบรุ่นพี่แต่พอหมิวลองใช้คือมันแบบดีมากค่ะทุกคนนอกจากน้องที่ใบใหญ่มาหึมาแบบนี้นะคะทุกคนเกินกระเป๋าผ้ามาก detail เขาก็คือน่ารักแล้วก็ match กับเสื้อผ้าง่ายนะคะทุกคนแล้วก็คือผ้าเขาก็ดีนะคะทุกคนแล้วที่พิเศษมากๆเลยก็คือสายหิ้วกระเป๋าค่ะทุกคนเนี่ยอันนี้ก็คือกระเป๋าผ้าใช่ไหมอันนี้ก็คือไหล่หมิวนะเวลาที่หมิวอะใส่ iPad หรือใส่ของที่แบบหนักมากๆอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่ปวดไหล่มากเท่าแบบกระเป๋าที่สายมันจะยาวหน่อยอะค่ะทุกคนซึ่งแบบสายอันเนี้ยกำลังพอดีแล้วก็ไม่ปวดไหล่นะคะคือมันดีมากหมิวเคยแบบให้เพื่อนลองใส่พวกแบบ MacBook ทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยลงไปอะมันก็ยังแบบเฮ้ยทำไมไม่หนักเลยอะไม่หนักเท่ากระเป๋ามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบหมิวพูดเลยว่ามันดีมากนะคะทุกคนก็สามารถไปซื้อตามกันได้ที่นี่เลยนะคะเป็น IG ของร้านเขานะคะทุกคนซึ่งใบนี้หมิวไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่าทุกคนก็ลองไปสอบถามได้นะคะนี่ค่ะทุกคนหมิวให้ดูแบบรวมๆน่ารักมากอะส่วนกระเป๋าเขาก็จะไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีข้างในแบบนี้แล้วก็มีช่องเล็กๆให้ใส่ของแบบนี้นะคะทุกคนส่วนหูหิ้วก็จะมี2อันนะคะก็จะมีถือปกติกับสะพายไหล่เนาะ
왜냐면 너의 색다른 blue 새벽에 떨어져 버린 루 하늘이 파란색인 you 너에게서 I can see the last last night last night.
ค่ะทุกคนกระเป๋าผ้าใบต่อไปนะคะก็คือพูดเลยว่าทุกคนต้องมีนะคะคือเป็นถุงผ้าที่แบบพูดเลยว่าฮิตมากๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะซึ่งสายกระเป๋าผ้าคือต้องมีใบนี้แน่นอนนะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะเป็นกระเป๋าจาก Gentlewoman นะคะก็เห็นหลาย IG ขายอยู่นะแต่ว่าขายหลักๆเลยก็จะเป็นเว็บของเขานะคะก็คือพูดเลยว่ากระเป๋าผ้าใบเนี้ยใส่กับชุดไหนก็เหมาะนะคะทุกคนเนี่ยในชุดเนี้ยเอามาสะพายอ่ะก็เหมาะค่ะทุกคนใส่กับเสื้อผ้าสีไหนก็ได้นะคะทุกคนแบบแมทง่ายมากส่วนด้านในของเขานะคะก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะคะก็จะไม่ได้มีกระเป๋าเล็กๆอะไรแบบนี้ให้นะคะทุกคนซึ่งแบบเสียดายนิดนึงเนาะ
When July comes to mind, it will light up your heart. And to love you and the stars of the fall, of the fall.
โอเคค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปบอกต่อกระเป๋าผ้าของหมิวนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหมิวฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้กันด้วย โอเคไปแล้วบ๊ายบาย